ไปต่อกันที่ควันหลงเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีครับที่ไทยเราแพ้ออสเตรเลียไป ห้า ประตูต่อหนึ่งหลังเกมการแข่งขันโค้ชจุนก็ต้องบอกว่ารับเป็นความผิดของตัวเองนะครับที่จัดทีมผิดพลาดแถมในเกมการแข่งขันที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าออสเตรเลียแก้เกมมาได้ดีเหลือเกินครับ ออสเตรเลียนะครับในเกมการแข่งขันดังกล่าวได้ ห้า ประตูจากโคบัคคิวนาทีที่ สิบสตีฟคุส คุสมานนอสกี้นะครับนาทีที่ สิบเก้า แล้วก็ เจ็ดสิบสอง นะครับส่วนจอร์จี้แบล็กวูดนาทีที่ หกสิบเจ็ด และวิลเลียมแชมเนสนาทีที่ เจ็ดสิบ ส่วนไทยเราตีประตูไข่แตกได้จากสรวิทย์พานทองนาทีที่ แปดสิบเก้า หลังเกมครับโค้ชจุนกล่าวว่าเราเสียประตูง่ายเกินไปมีโอกาสจบสกอร์แต่ทำไม่ได้นี่เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อก่อนไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียตนไม่โทษนักเตะนะครับพร้อมกับยอมรับว่าเป็นความผิดที่จัดตัวไม่ดีน้องๆทุกคนทำเต็มที่แล้วครับ
ใจฮะเสียใจจริงๆพูดคำแรกเลยว่าเราจะพูดว่าขอโทษจริงๆนะเราพยายามจะกลับมาสู่เกมให้ได้นะเราเสียประตูง่ายนะเก้านาทีเราโดนแล้วลูก corner เองอะไรเองนี่คือเหตุการณ์ที่วินัยเกมล้วนๆนะเราบอกแล้วว่าเรามีบทเรียนแล้วเราเขากลับมาเขาต้องเปิดเกมใส่เราแน่นะครับแล้วก็เรามาพลาดสองลูกเสร็จเราจะเอากลับมาสู่เกมเราได้แต่ว่าเรายังจบไม่ได้นะนั่นคือปัญหาว่าเมื่อไหร่เราไประดับ เอ เอฟ ซี แล้วเรามีบทเรียนอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยเราเคยทำเขาได้ ห้าหนึ่ง วันนี้เขาก็เอาลงโทษเรากลับมาด้วยวิธีการเล่นที่เขาปิดวิธีการเล่นที่เราถนัดนะครับแต่ในตรงข้ามกันแต่เกมรับเราก็ยังเป็นช่องโหว่นะเราเสียประตูง่ายๆนะครับให้เขาก็ ไม่ไม่รู้จะพูดคำว่าไงนะว่าเด็กๆก็พยายามเต็มที่นะผมไม่โทษน้องนะผมโทษตัวผมเองดีกว่าว่าผมอาจจะจัดตัวผู้เล่นแล้วก็แล้วตัวเรามีตัวเรื่องในการจำกัดจริงๆนะยี่สิบสี่วันที่อยู่กับน้องมาจนจบทัวร์นาเมนต์นี้นะก็ก็ได้ได้อะไรหลายๆอย่างนะครับก็ฝากน้องอย่าอย่าก้มหน้าขออย่างเดียวนะเราแพ้แพ้แพ้ทั้งหมดไม่ได้แพ้ใครคนเดียวนะทุกคนแพ้กันหมดแต่หัวใจมันมันยอมแพ้ไม่ได้นะเพราะเรามีรายการสำคัญ เอ เอฟ ซี ที่คนไทยตั้งความหวังตรงนี้ด้วย
พี่จุนพูดถึงภาพรวมทั้งทัวร์นาเมนต์นี้หน่อยครับเพื่อเกมวันนี้
ก็ในเรื่องการป้องกันนะเราเสียประตูทุกเกมนะครับแล้วก็การกลับมาสู่เกมแต่ละเกมมันค่อนข้างจะยากอึดอัดตลอดนะพี่ขึ้นเครื่องก่อนจะขึ้นเครื่องมานะพี่พูดตลอดเวลาว่ามาครั้งนี้มันยากแน่นอนนะแล้วเราทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่ถามว่ามันยังไม่ใช่เป้าหมายสำคัญเลยนะผู้เล่นในเกมรุกเรามีตัวเลือกมีถ้าไม่มีอาร์มคนหนึ่งเราทำยังไงตัวเลือกถ้าเจอนะเรามาผู้เล่นบาดเจ็บมันมันมันเป็นข้อแก้ตัวนะเราต้องมีอะไรที่หลากหลายกว่านี้ในการเข้าทำ
ช้างศึก ยู สิบเก้า จะมีโปรแกรมชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับที่บาห์เรนวันที่ สิบสามถึงสามสิบ ตุลาคมนี้